เอาแล้วครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมครับก็เราจะทำงานย้าย รถขุดแล้วก็ดัมเปอร์นะครับออกงานแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแม้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าครับในวันนี้วิดีโอนี้คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเอาดัมเปอร์มาลุยโคลนนะครับแล้วก็จะพาคุณผู้ชมมาขุดดินบริเวณตรงนี้ออกแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแม้ไม่รู้มันมีทำไมครับผม มันมีทำไมครับเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวเอา JCB มาแล้วกันก็ได้เอา รุ่นอะไรมาดีอ่ะ ผมก็งงเหมือนกัน เราจะเอารุ่นอะไรมาดีวะคุณผู้ชม เอารุ่นใหม่เหรอ JCB งั้นเหรออ๋อโอเคได้ เอา JCB ก็ได้ เดี๋ยว JCB ให้ก็ได้นะครับผม JCB นะครับผม JCB อันนี้เขาเรียกว่า JCB แล้วกันนะครับยองรับนะ JCB อ้าว JCB นะครับผม <coughs> เฮ้ยมันไออะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยไอ้บ้าเนี่ย คือผมมองว่าบุ้งกี่มันใหญ่จริงนะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เอาไปสัก2บุ้งกี่แล้วกันนะบุ้งกี่ครับผม ตืด เอาละเดี๋ยวเราเอาดัมเปอร์ไปด้วยเฮ้ยดัมเปอร์นะครับผมเดี๋ยวเอาดัมเปอร์ไปด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแหมเป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชมครับ ดัมเปอร์ไปสักหนึ่งคันแล้วเรามีดัมเปอร์ฮิตาชิครับผมแล้วก็ดัมเปอร์ที่เป็นโคมัสึด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมครับนะครับผมก็สามารถที่จะทำเป็นหลังคาแบบนี้ได้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ก็ ถ้าเป็นโคมัสึมันต้องเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ใช่ไหมโอเคเราเอาสีเหลืองไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วจากนั้นก็เราจะทำการแบบว่าเอาเป็นมันมืดไปไหม ผมตั้งให้ มันเป็นกล้องใหญ่มันปรับได้นะคุณผู้ชมครับก็เราก็จะทำการเอาหางโรเบตนะคุณผู้ชมครับ โรเบตก็ต้องมีความยาวกันนิด สิ้นหนึ่งนะกันนะคุณผู้ชมครับนี่ครับผม คุณผู้ชมคิดว่ามันขึ้นได้2คันไหมน่าจะได้แหละ นะครับผมเพราะว่ารถขุดอะมันสามารถเอาอาร์มเลยมาได้นะครับผม <coughs> มัน ผมกินน้ำเย็นนะคุณผู้ชมผมมียาแก้ไอด้วยนะ ต้องเอายาแก้ไอมาแบบว่า สำรองไว้อะคุณผู้ชม นะไม่งั้นแบบว่าไอเอ็ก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 อยู่เนี่ย เฮ้ย ไอ้บ้า ไป หัวลากต้องมีความแรงกันซีดหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ซีดหนึ่ง หัวลากเอาหัวลากเลยดีวะ ผมก็อยากใช้หัวลากนี้นะแต่มันบั๊กครับผมบั๊กครับ บั๊กเฉยลอยบั๊กเฉยลอยเนี่ยมันเป็นอะไรครับเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไร <coughs> มันคืออีหยัง แต่หัวลากวอนโวนี่ก็แรงเอาเรื่องนะหัวลากวอนโวเนี่ย แรงเอาเรื่องนะคุณผู้ชม แรงเอาเหลืองนะเอ้ยเอาเรื่องนะครับผม วันนี้เราต้องการลาก2คันนะคุณผู้ชมครับเราต้องนี่ครับ4x8เลยครับคุณผู้ชมครับ ลาก2คันครับมันต้องมีความแรงกันนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ แม่ตัวนี้เป็น รถของ เขาเรียกว่าอะไรวะ อุ้ยสีสวยจังวะ โอ้กระจังหน้าเอาสีดำดีกว่า สีเงินเงินก็สวยนะไหนลองสีดำดูดิ ดูไปอีกแบบหนึ่งสีเงินถ้าผมว่าสีเงินนะ เอาละเงินเหลืองเว้ย ไป <coughs> เราได้รถครบทุกคันแล้วนะครับ เฮ้ยมันสีเดียวกันเลยนี่หว่าโอ้เกือบสีเดียวกันนะผู้ชม คือวันนี้ผมต้องใช้รถที่มีพละกำลังสูงนะเพราะว่าเราลาก2คันนะครับผู้ชม เราลากรถขุดเราลากรถทั้งหมด2คันแล้วก็ เรา ต้องขึ้นเขาด้วยนะครับผม เราต้องขึ้นเขาด้วย เราต้องใช้แบบว่า พละกำลังมหาศาลแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเอาไปเอารถขึ้นกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอา dumper ขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะครับผม สาเหตุที่เอา dumper ไปเพราะว่าบนเขาเนี่ยมันมีความเละมีความแบบว่า ถ้าฝนตกมามันจะเละนะคุณผู้ชมครับ ถ้าใช้รถที่เป็นแบบว่า เป็นแบบเป็นล้อมันจะไม่เหมาะสมนะครับผม เอ้ย ไม่จอดแบบนี้วะ นี้ได้อยู่นะทำไมผมเลือกเป็นแบบนี้วะ เฮ้ย นี่ อ๋อมันสามารถกดตัวดีได้เลยโอ้ดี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 อันนี้ดีจริงนะผมนะดีจริงๆครับโอ้หลงตลอดเลยว่ะมันหลงมันหลง มันหลงครับมันหลง แบบนี้เขาเรียกว่าหลง หลงลืมนะครับผม มีสีกระพริบด้วยนะ มาเดี๋ยวขับรถกัน ตรวจครับผม โอ้โหมันหลวมมันเนาะ ไม่รู้จะเอาไปได้ไม่รู้จะเอาไปด้วยได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ โอ้มีข้างหลังมีกับไฟกระพริบด้วยว่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมองเห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่เนาะ JCB ครับผมนะ อยู่กับ JCB นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามือยกขึ้นเองก็ได้ ชื่อ เนี่ยครับโอ้โห control นิ่มมากเลยคุณผู้ชม ถ้ามันวางไม่ถูกเหลี่ยมมันก็บิดไม่ได้นะ วางไม่ถูกมุมมันเหลี่ยมมันละมันบิดไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ เปิดประตูก่อนนะคุณผู้ชม มา โอเค เอาเฮ้ย โอ้โหเสียงไอ้ตัวเดินมันติ๊ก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 โคตรดีเลยว่ะ อ่ะไปค่อยๆขึ้นนะผม เอาละ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาไอ้ตัวนั้นลงขึ้นก่อนแล้วกันนะ ผมมองว่า บุ้งกี่ตัวนี้น่าจะเอาไปวางไว้ตรงนั้นได้ น่าจะวางไว้ตรงนี้ได้นะครับผู้ชม เฮ้ยวาง โอเค <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้น อุ้ยขึ้นเร็วจังวะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงนะ เดี๋ยวผมเอาหางลงเอาบุ้งกี่ลง บุ้งกี่ลงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ วันนี้ย้าย2คันเลยคุณผู้ชม น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ปิดประตูก่อน มาตับนี่ ปะ เดินทางกันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราค่อนข้างที่จะ ขึ้นนะครับผม ขึ้นบนเขานะครับแล้วก็ <coughs> ขออนุญาตตั้งลำนะวันนี้ขึ้นบนเขานะแล้วก็ลาก2คันนะครับต้องใช้พละกำลังค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับไปครับผมมาดูกันว่า โอ้ยมาดูกันนะว่ารถของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ แต่ คิดว่าน่าจะไหวนะวอลโว่ก็ไม่ธรรมดานะ พละกำลังของเขานี่เรียกได้ว่ามหาศาลกันเลย ไปครับทุกคนครับ ไปเลย วันนี้เราจะตรงไปเลยนะ ตรงหรือว่าเลี้ยวก็ได้นะมันไปได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าตรงไปทางมันจะดีกว่าไปง่ายกว่า นะครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยกลัวตกเขาอ่ะเฮ้ย มันนั่นไง โอ้ยเดี๋ยวมันล่วงเดี๋ยวมันล่วง ไป <coughs> ไปไปไป ไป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  ไปไป ค่อยๆไป ไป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  ไปครับไป ไปไปไป นี่ไอ้เขาข้างหน้านี่แหละเขาข้างหน้านี่แหละคุณผู้ชม <coughs> เขาข้างหน้าเนี่ย อุ้ยโกบีมีโกบีตรงนั้นด้วยคุณผู้ชม เขาข้างหน้านี่แหละคุณผู้ชม ที่น่ากลัวที่สุดนะครับเอ้ย โอ้โหเห็นไหม นี่อืดแล้วนะเนี่ย นี่แหละสาเหตุที่ผมเอามา2 เพลา3 เพลาเนี่ย โอ้โหดูไอ้น้ำมันปั่นเด็ โอ้โหไหวไหมเอาสี่ล้อหน้าเขาขับเคลื่อนด้วยนะ ประเด็นคือมันแบบว่า มีโกเบด้วยว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวโกเบไป sample ด้วยไหม โกเบ vs เดี๋ยวโกเบไปด้วยเดี๋ยวผมเอาโกเบไปด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้แรงหมดครับ มันเป็นเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมมันเป็นเกียร์ออโต้นะ ก็คือเรา <laughs> ทำอะไรไม่ได้อะ แต่ว่ามันมีเกียร์ manual อยู่มีเกียร์ manual ให้ใส่อยู่ โอ้โห โอ้ย เกือบไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับ เกือบไม่ไหวนะคุณผู้ชมมันเป็นเนินที่แบบว่าชันมากๆนะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับ เกือบไม่ไหวว่ะ โอ้โหแล้วตอนนี้อันนี้ก็เป็นเนินนะ ขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนะผมอันนี้ก่อนมันเป็นอะไรวะเนี่ย รถขุดมันขยับมาเหรอ รถขุดมันไม่ล็อกเหรอ มันก็ล็อกมันก็ล็อกมันก็ล็อกอยู่นะ มึงอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมคั่นรายการแป๊บนึงนะ อันนี้ก็เอามาออกนอกๆก็ได้มะ โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย อ่ะอันนี้ก็ไว้นี่ก็ได้อันนี้มา อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยหนอ อะไรวะ อะไรเนี่ยคุณผู้ชม โอเคยังโอเคยังไหนดูดิ โอเคแล้วนะครับโอเคแล้วเดินทางต่อครับผู้ชมครับ ไป มันต้องใช้หัวลากนี้จริงๆครับคุณผู้ชมครับไม่งั้นไม่ไหวครับทุกคนครับ หัวลากหากินเรายังจะไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ โอ้โหเริ่มเร็วขึ้นแล้ว อันนี้เหยียบเลยนะครับความเร็วแค่28เอง27 26ตกมาแล้ว25 24 23 22 21ตกมาแล้ว20 19ตกมาเรื่อยๆ นี่แหละมันมีเนินมีเนินนี้เนินแบบว่าชันแล้วก็ระยะแคบนะครับ18ตกมาเรื่อยๆครับ17เรื่อยๆครับ13 12เรื่อยๆครับโอ้โหเรื่อยๆครับผู้ชม โอ้โหเรื่อยๆครับ เอาละมีแรงแล้ว โอ้ถ้าเป็นแบบว่ารุ่นบางรุ่นนี่ไม่ไหวนะคุณผู้ชม บางรุ่นไม่ไหวนะครับ โอ้โหนี่ถือว่า สุดยอดนะที่มันไหวเนี่ย อ๋อโอเคแค่นี้เนินหมดแล้วครับ บางรุ่นไม่ไหวผมบอกเลย อันนี้มีแต่ผ่อนแล้วมันลงเนินแล้วทีนี้ เพราะว่าอันนี้คือจุดสุดยอดแล้วนะผมจุดเขาสุดยอดแล้วนะครับผู้ชม เดี๋ยวกันนะ ผมลืมทางว่ะมันเหมือนมันไม่ได้มาทางนี้นะ มาทางนี้อยู่แต่ว่าอ้อมว่ะ เอาไงดีวะ เนี่ยสถานที่ที่เราจะต้องไปอันนี้โอ้โหโอเคอ้อมก็อ้อมมาไป อ้อมก็อ้อมไปเถอะ เพื่อความปลอดภัยนะคุณผู้ชมครับ เพื่อความปลอดภัยครับอุ้ยปลอดภัยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เพื่อความปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมเพราะฉะนั้นตัด เอาละคุณผู้ชมครับผมมาถึงซอยแล้วนะคุณผู้ชมครับ ผมมาถึงซอยแล้วครับตอนนี้ครับ ค่อนข้างที่จะ โหดนะครับมาทางนี่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ ตามจริงทางนี้เนี่ย เราไปถึงแบบว่าทางขึ้นเขาสูงๆน่ะ อะไรของมันวะโหเนี่ยรถมันยาวอ่ะ ขออนุญาตใช้ตัวช่วยแล้วกันนะ มันไม่ไหวว่ะโอ้อะไรของมันวะเนี่ย อุ้ย เอ้าทำไมมันไม่ยกวะ มันมองไม่เห็นเหรอ ปึ๊บ โอ้มึงยกไปไหนล่ะเฮ้ย ยกมั่วซั่วถั่วเขียวไปเลยน่ะ ถั่วเขียวถั่วดำไปเลยน่ะ ไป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  ไปไปไป อุ้ยอันนี้แม่งโคตรสวยเลยว่ะ ลำธารตรงนี้แม่งสวยดีวะเนาะ ไปทางไหนวะเดี๋ยวไปทางนี้เหรอ ใช่ใช่ใช่เลี้ยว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 คุณผู้ชม โอ้โหแม่งทางขึ้นเขาจัดๆเลยวะเนาะ ขึ้นเขาจัดๆเลยเนี่ย โอ้โห ขึ้นเขาจัดๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหดูมันดันเขาอ่ะคุณผู้ชม อันนี้นี่ผมล็อกจริงไหมเนี่ยเฮ้ย ดูมันดันเขาจัดๆเลยอ่ะ โอ้ถ้าเป็นทางลื่นๆหล่มๆไม่น่าไหวแน่ดูจากทรงแล้วเนี่ย โอ้โหนี่มันหนักจัดๆเลยนะคุณผู้ชม เหมือนรถจะเอียงด้วยนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะสองรอบแล้วเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยโอ้ย ไอ้นี่ เอาแล้วทำไมมันไม่ขึ้นมือให้จับล่ะเฮ้ย มันมืออะไรของมันเอา มันก็ขึ้นมือดิโอ้ แม่งเอ้ย เอาไปไหมครับ ไอ้บ้าเนี่ย ปึ๊บทางไหนทางนี้ใช่ไหม ซ้ายหรือขวามาเนี่ย โอเค เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ โอ้แล้วทางมันอยู่ข้างล่างนู้นโอเคไม่เป็นไรเราสามารถเดินมาได้ครับคุณผู้ชมทางมันอยู่ตรงนี้ครับไม่เป็นไรเราสามารถเดินมาได้โอเค โอ้ถือว่าก็ไม่ถึงกับแย่ครับคุณผู้ชมครับแม่โอ้โหแต่ว่า โอ้โหค่อนข้างสาหัสสากรรจ์ครับคุณผู้ชมครับ สาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกันครับผมกว่าจะย้ายมาถึงครับแม่ โอ้โหย้ายรถ ถึง2คันครับทุกคนครับ <laughs> ย้ายดัมเปอร์แล้วก็ย้ายรถขุดครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยวิดีโอนี้ แล้วก็ทางแบบว่าโหดเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันวิดีโอหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ทางมันโหดจริงครับเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวค่อยไปขุด สวัสดีครับเดี๋ยวเป็นลุยโคลนด้วย